ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยก็พูดถึงความคืบหน้านะครับว่าการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยบนทางเท้ากรุงเทพมหานครจะยังคงเดินหน้าจัดระเบียบแผงลอยทางเท้าต่อไปถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนออกมาทักท้วงในเรื่องนี้บ่ายวันนี้ก็จะลงพื้นที่ตรวจบ้านมนังสศิลานะครับสะพานขาวเนื่องจากว่าได้รับร้องเรียนมาว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งหาบเร่เป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนหลายคนไม่สามารถเดินทางสัญจรได้สะดวก ในวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครจะมีการประชุมเรื่องการจัดระเบียบทางเท้าบริเวณราชปรารภและเพชรบุรีส่วนความคืบหน้าของการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยบนทางเท้าหน้ารามคำแหงขณะนี้สั่งการแล้วครับให้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเดินทางไปส่งหนังสือขอความร่วมมือกับเจ้าของร้านต่างๆให้ช่วยทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ต่อเติมล้ำออกมาบนทางเท้าแต่ว่าหากคนไหนนะครับไม่ทำตามเจ้าหน้าที่กทมอาจจะต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นก็คือการเข้าไปรื้อถอนเองแล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือด้วย ที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพก็ยังย้ำด้วยนะครับว่ากรุงเทพมหานครจัดระเบียบทางเท้าตามแนวทางของคสช.เพื่อให้มีทางเท้าสำหรับประชาชนและที่สำคัญกทมก็ไม่ได้ห้ามจำหน่ายสินค้าเพียงแค่ขอความร่วมมือให้ขายของในที่ที่จัดไว้ให้ไม่ให้กีดขวางทางเท้าเท่านั้นครับ ปัญหาทางเท้าบนกรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางที่เนี่ยทาง